Roberto Carlos กับ Eric Cantona เป็น 2 ตัวที่หลายๆคนมองข้ามในแพ็คของเมสซี่นะครับทั้งๆที่ค่าพลังของ 2 ตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโหดมากๆ มาดูกันนะครับว่าถ้าผมเอา 2 ตัวนี้ไปลงใน rank ด้วยกันเนี่ยจะเก่งสักแค่ไหนนะครับลูกนี้ Roberto Carlos เปิดมาให้กับคาโตน่าครับโอ้โหโคตรสวยเลยทุกคนโอ้โหสองคู่หูในตำนานครับแล้วลูกนี้คาโตน่าครับพลิกออกมาแล้วยิงเลยโอ้โหชนเสาวะทุกคนและลูกนี้คาโตน่ามาครับต้องได้แล้วลูกนี้เรียบร้อยเลยครับความคมมีความแข็งได้และลูกนี้คาโตน่าพลิกมาให้มากาเลเลครับแล้วค้างนิดหน่อยครับแต่ไม่มีปัญหาแล้วมาที่พาตินี่ครับแล้ว Roberto Carlos เห็นคาโตน่าวิ่งมาแล้วครับโอ้โหพุ่งเข้าไปยิงอย่างสวยเลยทุกคนแล้วลูกนี้ครับคาร์ลอสหลุดมาอีกแล้วนะครับ โคตรสวยจริงๆลูกนี้เปิดมาให้เมสซี่ยังโหม่งได้ครับดูความแม่นในการเปิดโอ้โห